สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านในของชาว Speed Drift และสำหรับใครที่ไม่ใช่ชาว Speed Drift ก็สวัสดีเช่นกันนะครับ มาอยู่กับ VOG สุดกับผมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไป ลองรถในของ Speed Pass ในของซีซั่น14 นะครับใน เพิ่งมาในของเมื่อวานนะฮะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ลงก็จะประมาณ วันอาทิตย์แล้วนะครับโอเคเนาะก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวจะซื้อในของตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเป็นรถฟรีนะฮะแล้วก็ต่อราคามาฟรีนั่นแหละ โอเคซื้อเลยนะครับไม่ต้องพูดมาอะไรมากมายนะ ตัวรถนี้นะครับถ้า ใครเล่นประจำได้แน่นอนนะครับได้มาแล้วนะ สำหรับตัวรถมอเตอร์ไซค์ฟรี M1 นะครับเดี๋ยวเราไปในของ pass กันเลยนะฮะ pass ตอนนี้ก็อยู่ที่38ยังไม่ได้เปิดนะฮะแล้วก็ยังมี bug อยู่นะตรงนี้ครับ bug ตรงนี้ bug ครับผม นี่ครับมัน bug ไม่เห็นชุดนะฮะไม่เห็นชุดแล้วก็ไม่เห็นรถนะ และมันจะเห็นตรงสุดท้ายนี่แหละเห็นแค่นี้ครับผมนอกนั้นก็คือยัง bug อยู่ ก็เป็นในของ Speed Pass Season 14 นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันซื้อกันเลยดีกว่านะครับ โอเคกดเปิดแล้วก็ ผมจะซื้อราคาถูกๆนะครับเพราะว่าไม่ได้กะจะเอา skin อะไรแค่จะเอารถเฉยๆนะครับก็ซื้อไปเลยนะครับ หมุนติ้วติ้วติ้วโอเคฉันรับสำเร็จแล้วอ่ะ ได้ทำการซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปึ๊บ อย่าลืมสนับสนุนโดยการกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับจะได้มีรถมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูเนาะ <laughs> เอามาตอนนี้ในของ Speed Pass ก็ได้เติมเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามารับของกันเลยดีกว่า จะเลือกเป็น ชุดผู้ชายหรือว่าชุดผู้หญิงดี เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวละครกันนะว่าชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงอันเนี้ยมันเป็นชุดไหนสวยกว่า ซึ่งปกติก็น่าจะเป็นในของตัวชุด ผู้หญิงนะน่าจะสวยกว่า ผมว่าชุดผู้หญิงมันสวยกว่านะฮะผม จะเอาชุดผู้หญิงแล้วกันนะ คือ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นอะไรชุดผู้ชายมันไม่สวยเลยอะ พูดได้แค่คำนี้คำเดียวอะแต่ว่าถ้าเป็นในของตัวชุด ผู้หญิงนี่มันสวยมากเลยนะนี่ ผมจะเอาเป็นชุดผู้หญิงแล้วกันชุดผู้ชายไม่เอาครับนะ ก็กดรับเลยครับเอาหญิงนะฮะโอเค กดรับไปครับ ปักเข้าไปสำหรับใครที่ หาชุดก็นี่ครับ Speed Pass ได้รถมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองรถกันนะฮะ ส่วนรถที่จะอัพไม่ใช่ที่ส่วนรถที่จะใช้นะฮะก็ นี่ คันนี้เลยครับรถคันนี้ก็มีชื่อว่า Star Dream Rose นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ในของตัวรถ Star Dream Rose นี้นะครับ ก็มี skin มาด้วยซึ่ง skin ตอนนี้ก็ยังเป็น ยี่ห้อนะครับลอยได้ไม่จำเป็นต้องใช้รถไม่ใช่เป็นต้องใช้ล้อครับผม <laughs> มันเป็นยี่ห้อที่มาใหม่ไม่เหมือนใครเป็น limited นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ล้อนะครับ <laughs> ใช้แค่อะไหล่รถนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องอะไรแค่นี้ก็สามารถขับรถได้ ตัวรถล้อข้างหลังมีไหมไม่มีนะครับล้อข้างหลังไม่มีถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆรถล้อข้างหลังมันไม่มีนะครับ เห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นในของตัวที่ไม่ใช่ skin นะครับล้อข้างหลังมันจะมีไหมเห็นไหมมันยังมีอยู่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บล้อข้างหลังไม่มีนะครับก็ตามนี้เลยเป็น limited <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทำการตกแต่งกันดีกว่านะครับการปรับแต่งในของตัวรถนี้นะครับระบบตัวเครื่องนะครับทางด้านขวานะครับเนื่องจากว่ามีน้องเขาแนะนำมาแล้วก็ได้ถามน้องเขาไปนะว่าอัพใส่ไหนบ้างนะครับส่วน แรงส่งก็คือตัวล้อนะครับก็กลางนะครับแล้วก็ตัวระบบเชื้อเพลิงก็คือมีแค่สายเดียวนะครับเทโบจะเป็นทางด้านซ้ายนะครับเทโบซ้ายแล้วก็ไนโตรก็อยู่ซ้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูในของความเร็วรถกันดีกว่านะครับไปกันเลย ความเร็วตามปกติธรรมดานะครับปล่อยรถไปนะฮะก็อยู่ที่ 203.2 นะครับ CWW 311.5 นะครับ CWW นะครับเดี๋ยวเรามาดูในของ WCW นะครับ 294 นะครับ.6 นะครับแล้วก็ CW นะครับ 290.4 เหมือนกัน WCW 315 นะครับก็ราวๆประมาณนี้ ตัวรถนี้มันแรงมากเลยนะครับสำหรับใครที่เรียกว่า พี่ครับผมเป็นสายฟรีครับผมไม่มี งบประมาณ4 8,000 10,000 เพชรผมไม่มีงบประมาณขนาดนั้นครับแน่นอนครับ Speed Pass นะฮะก็คันนี้เลยแรงนะครับ ถึงแม้ skill มันจะมีผลแค่30วิแรกนะครับก็หลังจาก30วิก็คือ40วิเข้าไปตัวรถนี้ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะฮะก็ยังแรงอยู่ที่ 11.5 แล้วก็ WCWW 315 เลยนะครับขณะไม่มี skill นะครับก็ยังแรงประมาณนี้เลยนะครับก็นี่เลยครับสำหรับสายที่ไม่มีงบประมาณเยอะอย่างน้อยก็มีแค่139 บาทก็ได้รถค่า A แรงๆแล้วคันหนึ่งนะครับผมว่างบประมาณที่นี้ทุกคนน่าจะมีแน่นอนนะครับ ส่วน skill ในของตัวรถนะครับก็คือความเร็วสูงสุด nitro บวก2กิโลเมตรนะครับแล้วก็ nitro power เมื่อออกตัว30 วินะครับแรกนะครับ effect bonus speed เป็น2เท่านะครับซึ่งผมคิดว่า ตัวรถนี้น่าจะ bug อยู่นะเพราะว่าในของ skill ขึ้นแล้วรู้สึกมันยัง เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมผมคิดว่าในของตัวรถนี้ยัง bug อยู่นะฮะต้องรอว่าเขาถ้าเขาแก้เสร็จแล้วมันยังความเร็วเท่าแบบนี้อยู่ไหมถ้าเขาแก้เสร็จแล้วความเร็วยังเหมือนเดิมนะครับไม่ตกก็ถือว่าเป็นรถที่ แรงนะครับแรงมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในของ M1 นะครับที่เมื่อกี้ผมได้ทำการรับมานะครับเดี๋ยวเรามาเล่นในของตัวรถ M1 นี้นะครับ ก็เป็นรถสายฟรีที่ทุกคนได้รับมาแน่นอนนะฮะ เดี๋ยว ไม่อัพแล้วกันนะเสียที point เปล่าๆนะครับ ส่วนถ้าอยากจะอัพ ผมก็ขอแนะนำให้เราอัพไปทางด้านระบบตัวเครื่องนะครับซ้ายนะครับแล้วก็ ล้อนะครับก็มีแค่สายเดียวนะครับเทเบิลเชื้อเพลิงมีสายเดียวนะครับส่วนเทเบิล ผมก็แนะนำให้อัพไปทางด้านของขวาแล้วกันนะครับไปทางด้านขวานะครับนะ และ nitro นะครับ nitro ก็จะมีทั้งหมด3สายเนาะ ก็สายกลางเลยละกันนะครับสายกลางเลยละกันนะครับถ้าใครจะอัพในของตัวรถM1 ที่เขาจ่ายฟรีมาก็ ที่ผมแนะนำไปก็ประมาณนี้นะให้ ไม่อัพตามก็ได้นะครับถ้าทุกคนรู้ว่าสายไหนที่มันแรงแล้วเร็วกว่าก็เอาสายที่ทุกคนเข้าใจกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นสักประมาณ1ตานะครับโอเค จะมาเล่นในสนามที่กลับหัวนะฮะก็เอามอเตอร์ไซค์มาเล่นก่อนนะมอเตอร์ไซค์ที่เขาแจกฟรีนะครับเอามาเล่นก่อน <laughs> ส่วนรถพาร์ทนะฮะเดี๋ยวตามมาตาหน้านะครับ นี่ดูนะครับทีมฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าเป็นมีรถแต่ละคันนี้โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า M1 ของเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ต้องดูก่อนต้องดูก่อน ไป มอเตอร์ไซค์ครับ กระสาวสุกสวย อันนี้เป็นสนามที่กลับหางกลับหัวนะกลับหางกลับหัว เป็นไงนะครับ โอ้เล่นได้ดีเหมือนกันนะมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย รู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์นี้เล่นได้ดีมากการคุมรถถือว่า คุมได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ยากนะของตัวมอเตอร์ไซค์นี้ คุมได้ค่อนข้างง่ายนะ หรือว่ามันจะมี skill พิเศษเฉพาะในของหมวดนี้หรือเปล่าที่ ทุกคนเห็นตัวเลี้ยวไหมตัวเลี้ยวปกติของเราจะเป็นสีฟ้าใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแนว จะเป็นแนวเขียว เขียวขาวๆฟ้าๆอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าสีอะไร นี่สีเขียวแล้วกันนะครับ <laughs> ถือว่าแรงไหมในของตัวรถนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ ที่ดูนะครับน่าจะแรงนะครับ <laughs> ขนาด ประมาณเท่าไหร่290คือเกิน300นะครับถือว่าเป็นรถ M1 ที่ดีแต่ถ้าอัพเต็มเนี่ยผมคิดว่าในของตัวรถนี้อัพเต็มน่าจะอยู่ประมาณ303หรือว่า304ได้เลยนะมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ โอเค จบไปแล้วครับสถิติใหม่ก็โผล่มาเฉยครับ เราเปลี่ยนมาเป็นไทรถพาร์ทซีซั่น14นะฮะ ลองดู <laughs> ก็สนามเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เป็นสนามกระหัวกระหางเหมือนกันนะฮะ <laughs> สีชมพูนะครับซึ่งเป็นสีชมพูที่เรียกว่าโอ้โห แบกไม่เหมือนใคร เข้มๆครับ สวยๆจ้าบๆยังไงก็ไม่รู้นะถ้าใช้รถคันนี้ลงในของ สนามนี้เป็นสีแปลกพวกแล้วก็ไม่เหมือนใครใครไม่มีใครเหมือน ในโตสวยนะครับ ในโตสวยมากเลยนะแต่ถ้าเราเปิดในของกราฟิกเข้าไปนะครับ ถ้าเราเปิดกราฟิกเข้าไปผมคิดว่ารถนี้ในโตสวยมากแต่ว่า คือถ้าผมเปิดกราฟิกอะมือถือผมมันจะกระตุกครับก็เลยไม่เปิดนะฮะ ซึ่งสีในโตมันสวยมาก ขณะยังไม่เปิดนะครับสีในโตยังสวยเลยแล้วก็เหมาะกับรถมากด้วย โคตรเหมาะครับ พวงมาลัยสุดยอดมาก <laughs> สนามกระหัวกระหางเล่นยากเหมือนกันฮะ ส่วนการบังคับรถคันนี้นะฮะสำหรับผมนะการเล่นรถคันนี้ถือว่าการกดการบังคับอะไรนี้ถือว่าไม่ยากนะฮะแล้วก็ เหมือนจะ กดบังคับรถคันนี้มันง่ายนะมันง่ายนะสำหรับผมนะแต่ไม่รู้ว่าบางคนนะครับเขาบอกว่ามันบังคับยากแต่สำหรับผมคือมัน ง่ายนะครับแล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะฮะบางคนเขาอาจจะเล่นในของตัวรถค่าเทอมสูงๆเนาะพอเปลี่ยนมาเล่นในของตัวรถค่าทำ ต่ำๆก็ไม่ค่อยชินส่วนบางคนเล่นในของตัวรถค่า ตัวรถค่า เทิร์นนะครับต่ำๆพอมาเล่นค่าสูงๆก็ไม่ถนัดก็ราวๆประมาณนี้นะครับ โอเคข้อที่2ไป วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากคนละไลค์คนละ ติดตามแล้วก็ถ้ากดแชร์ได้ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอในแกงคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย